เคยมีอาจารย์ หมอเขียวเคยว่านะว่าเราที่เรายังทุกข์อยู่เพราะเรายังไม่แบ่งปัน เราก็ต้องฝึกการแบ่งปัน ก็จะเห็นว่าเวลาพี่น้องแบ่งปันเนี่ย เห็นพี่น้องมีความผาสุกยินดีนะคะฉะนั้นเราก็ควรจะร่วมกิจกรรมนี้ ก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าอยู่ที่นี่ ตอนนี้ อาหารเป็นหนึ่งในโลกนะคะ สิ่งสำคัญในยุคนี้ก็คือการสร้างอาหารทั้งที่พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้กล่าวไว้ก็คือ อะไรนะ คนดีสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามารถสร้างอาวุธใช่ไหมคะ คนฉลาดสร้างอาหาร นี้มาอยู่ภูผาฟ้าน้ำอาจารย์ก็พาทำกสิกรรม เราก็ไปร่วมทำกสิกรรมนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไร ให้แบบปลูกออกมาเป็นชิ้นเป็นอันด้วย เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเลย เด็กๆก็ไม่ได้คุ้นเคยกับอาชีพกสิกรรม นั้นก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำ แต่ที่นี่จุดเด่นของเขาคือผักสมุนไพรผักป่า จะทำยังไงให้ผักป่าเนี่ยสามารถแบ่งปันออกไปถึงภายนอกโลกได้ ทีนี้ เนื่องจากโครงการ 5 ธันวาการแบ่งปันเนี่ย จุดเริ่มตั้งแต่เหตุปัจจัย ที่บ้านคุณแม่ได้มีโอกาสทำผักกาดดองมาแบ่งปันในวันที่ 5 ตอนงานพ่อหลวง เมื่อปี 2560 นะคะ ที่เราไปร่วมกัน 2559 สินะคะ ที่เราไปร่วมกันแบ่งปัน ในงานพระราชพิธีถวาย อะไรนั่นน่ะ นะคะ ก็ได้มีการแบ่งปัน แม่ได้ทำผักกาดดองไปแบ่งปัน นี้ในเมื่อเรามาอยู่ที่นี่เราก็เลยเกิดความคิดว่าจะลองแบ่งปัน ทำผักกาดกลับไปให้คุณแม่ลองได้รับประทาน ก็เกิดจากเอาผักกาดนาในพื้นที่ เพราะเคยเห็นว่าหน้าฝนเขาจะเกิดเยอะมาก ดังนั้นถ้า พอหมดหน้าฝนเนี่ย ตอนนี้น้อยลง นี้ทำไมมันถึงมีการถนอมอาหาร อันนั้นก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่ง ก็เลยได้คิดว่าไปเอาผักกาดนาเนี่ยค่ะ มาลองดองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาหมัก ก็พอทำมา แล้วก็เลยให้พี่น้องเนี่ยค่ะ ช่วยกัน ทดลองรับประทาน แต่ละท่านก็จะบอกว่ารสดีเหมือนผักเสี้ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การดองนี่ก็ฟังจาก แม่เคยเล่าให้ฟังบ้าง พี่น้องเล่าให้ฟังก็ไปลองดองดูนะคะ เสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรบังเอิญช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็มีผักที่เราปลูกกันก็คือผักกาดเขียวปีนะคะ ซึ่งเขาจะเผ็ดฉุน ผักกาดดองนี้ เอ้ยไม่ใช่ผักกาดนานี่มันเขาเผ็ด เอ้ยไม่เผ็ดนะคะ แต่เขาก็จะมีกลิ่นฉุน ถ้าคนไม่คุ้นเคยก็จะกินแล้วก็จะไม่ถูกกันนะคะ กินยากค่ะ ก็เลยเอามา ดองกับเกลือแล้วก็ใส่ข้าวสวยข้าวสุกดูนะคะ แล้วพอเราทำมันกินเสร็จแล้วมันก็จะมีผักเราก็ไปทดลองของเราอะค่ะมีผักกาดเขียวปีที่พี่น้องปลูกกันไว้อย่างที่แปลงเบิกบาน ป้าแขกปลูกมาก็จะมีพี่น้องตัดมาแบ่งกินวันไหนเหลือเราก็ไปเก็บมาดองดูอะค่ะมันก็กินดีเสร็จแล้วมีวันหนึ่งค่ะ ก็มีเหตุปัจจัยป้าแขกก็ตัดมาเยอะเลยนะคะก็เลยได้ไปดอง ก็เดี๋ยวรอรับประทานในปีใหม่กันนะคะที่เมื่อวานรายการพึ่งตนเราก็ได้นำเสนอไปตรงนั้นเสร็จแล้วก็มีพี่น้องเราอีกนะคะก็รู้สึกว่า ผักในพื้นที่ นกไส้เนี่ยจะเยอะมากก็เลยจะลองเอามาดองดูเอามาหมักเกลือดูว่ากินแล้วจะเป็นยังไงซึ่งเมื่อวานก็ได้ไปทำก็จะเห็นเนี่ยค่ะว่าการแบ่งปันเนี่ยเราต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์เองจริงๆนะคะเมื่อวานก็ได้ ไป ตอนไปขยำเกลือนะคะมันก็มีความใจร้อนได้พบว่าตัวเองมีความใจร้อนรีบจะอยากลงไปบำเพ็ญทำกสิกรรมเร็วๆมันก็จะขยำรีบขยำเกลือแล้วมันก็ รู้สึกไม่ดีเลยมันเกลือมันไม่เข้าเนื้อค่ะก็เลยรู้สึกเธอจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเนี่ยการจะให้เขาเนี่ยต้องให้ของดีนะคะก็เลย เอาที่ขยำแล้วอะค่ะที่ใส่ไว้ในโถแล้วเตรียมรอใส่น้ำเอาออกมาใหม่ค่ะเอามาขยำใหม่ ขยำด้วยความใจเย็นนะคะจะรีบไปไหนก็ลองขยำเพราะการที่จะทำอะไรให้ใครเนี่ยเราต้องทำด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆเราจะให้ของดีเราก็ต้องทำด้วยความใจเย็นอ๋อมันได้เห็นความใจร้อน เนี่ยที่มันจะรีบไปมันไม่น่าค่ะเกลือมันไม่เข้าเนื้อ ก็เลยลองช้าๆขยำด้วยความใจเย็นก็ปราบมารไปนะคะแล้วก็รู้สึกทำใหม่ ออกมาดูดีเลยดูงามเดี๋ยวรอพี่น้องรับประทานกันนะคะก็นี่ไงก็เลยได้เห็นว่าเนี่ยค่ะ การคิดที่จะให้โดยไม่เอาอะไรจากใครให้ได้แล้วก็ให้ด้วยความบริสุทธิ์จริงๆเนี่ยค่ะ